สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผมบ่าวเล็กโดฮานะครับอยู่กับช่องสูตรหลวงปู่ดูไบ Channel นะครับช่องแห่งการแบ่งปันตัวเลขนะครับเพื่อจะนำตัวเลขมาให้ท่านผู้ชมนั้นนำไปเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับ ผลการออกสลากกินแบ่งรัฐบาลของงวดประจำวันที่ สิบหก ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ก็ออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็ปรากฏว่านะครับช่องของผมนะครับ มีเพียงสูตรเลขตัวเดียวเท่านั้นนะครับที่เข้านะครับเป็นสูตรเลขตัวเดียวนะครับที่ได้เลขสี่มาตัวเดียวโดดๆเลยนะครับท่านผู้ชมทุกท่านครับแถมยังติดพ่วงเลขท้ายสามตัวท้ายของรางวัลที่หนึ่งมาด้วยนะครับแต่ผมไม่ได้บอกเอาไว้นะครับในคลิปนั้นนะครับมาดูนะครับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผลการออกสลากกินแบ่งรัฐบาลในงวดนี้นะครับ รางวัลที่หนึ่งนะครับ เก้า สาม หนึ่ง สี่ สี่ หก นะครับแล้วก็เลขท้ายล่างนะครับสองตัวนะครับสี่ สี่นะครับแล้วก็เลขท้ายสามตัวครั้งที่หนึ่งนะครับหนึ่ง หก เจ็ดนะครับเลขท้ายสามตัวครั้งที่สองนะครับสาม เก้า แปดนะครับ เลขหน้าสามตัวครั้งที่หนึ่งนะครับ สอง เจ็ด สองนะครับเลขหน้าสามตัวครั้งที่สองนะครับ เก้า เจ็ด ศูนย์นะครับ มาดูนะครับตัวเลขที่ให้ไว้นะครับเป็นเลขตัวเดียวนะครับที่เข้ามาตลอดนะครับให้เลขสี่เอาไว้นะครับในคลิปนี้ครับแต่ก็ปรากฏว่านะครับมีพ่วงแจ็คพอตมาด้วยนะครับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ นั่นก็คือตัวเลขนะครับเป็นตัวเลขสามตัวที่เราคาดไม่ถึงนะครับ ดังที่ผมได้วงสีเขียวเอาไว้นะครับท่านผู้ชมทุกท่านครับก็ปรากฏว่านะครับตรงเหน่งๆนะครับตัวเลขสามตัวของเลขท้ายของรางวัลที่หนึ่งในงวดนี้นะครับเอาละครับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับมาตามกันต่อเลยนะครับเราจะมาคำนวณหาตัวเลขในงวดปัจจุบันกันต่อเลยนะครับสูตรไหนที่ไม่เข้าหรือว่าวิธีไหนที่ไม่เข้านะครับในครั้งที่แล้วนะครับเราจะไม่เอามานำเสนอให้ท่านผู้ชมได้ดูนะครับ เราจะหาวิธีใหม่ในการนำมาเสนอนะครับอะไรที่บอกว่าถูกก็ถูกนะครับอะไรที่บอกว่าผิดก็ผิดนะครับต้องยอมรับตามหลักความเป็นจริงนะครับช่องนี้นะครับพูดแต่ความจริงนะครับท่านผู้ชม มาทำในงวดปัจจุบันกันเลยนะครับเพื่อจะนำตัวเลขออกไปเสี่ยงโชคกันเลยนะครับ งวดนี้นะครับท่านผู้ชมทุกท่านครับเหมือนเดิมนะครับเอาเลขท้ายสามตัวของรางวัลที่หนึ่งนะครับมาหารกับสามร้อยหกสิบห้าแล้วก็ลบด้วยสองนะครับ คำตอบที่ได้นั่นก็คือเลขเจ็ดนะครับงวดนี้นะครับเราจะได้ ศูนย์จุดเจ็ดเจ็ดแปด นะครับไหนๆงวดที่แล้วนะครับออกสามตัวตรงๆแล้วนะครับเอาเจ็ดเจ็ดแปดมาด้วยแล้วกันนะครับแต่ถ้าว่าอีกอย่างหนึ่งนะครับท่านผู้ชมนะครับอีกจุดสังเกตอีกจุดหนึ่งนะครับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับมาดูนะครับในงวดที่ออกสองศูนย์สองนะครับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ถ้าหากนะครับท่านผู้ชมเราจับตัวเลขทั้งหมดนะครับมาจับคู่กันเป็นตัวเลขสามตัวนั้นก็เข้าเหมือนกันนะครับเอาละครับงวดนี้นะครับผมคิดว่าสูตรนี้น่าจะเริ่มเข้าแล้วนะครับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ สังเกตดีๆนะครับ ศูนย์จุดสองสองสี่ นะครับมาตีเป็นตัวเลขสามตัวนั้นเข้าสองศูนย์สองเต็มๆเลยนะครับแล้วก็งวดนี้นะครับไม่ต้องไปเรียงตัวเลขให้ยากเลยนะครับเรียกได้ว่านะครับสี่สี่หกนั้นเข้าเต็มๆเลยนะครับ กลับมาดูกันหาตัวเลขในงวดปัจจุบันกันนะครับ เพื่อจะหาตัวเลขออกมาเสี่ยงโชคกันอีกครั้งนะครับ ในงวดนี้นะครับเราจะได้เลข ศูนย์จุดเจ็ดเจ็ดแปด นะครับ แล้วก็ในสูตรนี้นะครับเราจะเพิ่มตัวเลข สาม ตัวเข้าไปด้วยนะครับ นั่นก็คือเลข ศูนย์ เจ็ด เจ็ด ศูนย์ เจ็ด แปด เจ็ด เจ็ด แปด นะครับ แล้วก็เลขเดียวตัวเดียวนะครับที่ผมแนะนำนะครับ นั่นก็คือเลข เจ็ด นะครับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ เอาละครับขอบคุณท่านผู้ชมมากๆนะครับที่เข้ามารับชมและผู้ที่กดติดตามนะครับ อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเหมือนเดิมนะครับ เพื่อที่จะได้รับแนวทางใหม่ๆนะครับไปอัปเดตวิเคราะห์ต่อยอดไปด้วยกันนะครับ บุญนำพาเทวดารักษานะครับ ขอให้ท่านผู้ชมนั้นจงประสบแต่ความโชคดีนะครับ แล้วก็มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงนะครับ เจอกันคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ